กราบนมัสการธรรมสวัสดีแล้วก็เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน EP ที่เรียกว่า EP 0 แล้วกันนะครับวันนี้เรามาพบกันเป็นเรื่องราวพิเศษนะครับได้มีพร้อมกับพี่เณรอีก5รูปด้วยกันนะครับจะบอกว่าพยายามจะกลมกลืนให้เหมือนสามเณรก็คงจะยากอยู่ <laughs> นะครับวันนี้มีพี่เณร5รูปแล้วก็พระอาจารย์อีก1รูปนะครับก็คืออาตมาภาพเองพระมหาพงศกรฐานังกโรนะครับซึ่ง ได้มีส่วนในการช่วยดูแล พี่เณรพี่เลี้ยงแล้วก็พี่เลี้ยงเองวันนี้ทั้ง5รูปก็มีบทบาทสำคัญในการที่ได้ช่วยเหลือในการดูแล น้องเตรียมสามเณรตลอดระยะเวลา3เดือนด้วยกันที่น้องเตรียม ได้เข้ามาอยู่ในร่มเงาในร่มโพร่มธรรมณวัดกฤษณะเวรุพุทธารามหรือโรงเรียนวัดไผ่ดำแผนกสามัญศึกษาแห่งนี้นะครับซึ่งพี่เณรทั้ง5รูปนี้ก็ถือได้ว่ามีบทบาทสำคัญได้คอยชี้แนะแนวทางได้คอยชี้นำคำสอนต่างๆรวมทั้งในการพาทำทุกอย่างเลยตั้งแต่เรียกว่าตั้งแต่เช้าจรดค่ำนะครับถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดแล้วก็จะเห็นบริบทเห็นเรื่องราวต่างๆของน้องเตรียมสามเณรค่อนข้างหลากหลายวันนี้เราจะมาพูดคุยกับพี่เณรเป็นการเบื้องต้นเดี๋ยวจะให้พี่เณรได้แนะนำตัวก่อนเบื้องต้นว่าใคร เป็นยังไงชื่อเสียงเรียงนามมาจากจังหวัดอะไรด้วยเริ่มต้นที่รูปสุดท้ายก่อนเลยแล้วกันแล้วก็ไล่มาหาพระอาจารย์นะครับ
ครับผม กระผมสามเณรต่อตระกูลทวยหาญครับ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ครับผมมาส่งไมค์ให้กับเพื่อนด้านข้างเลย
ครับผมสามเณรเหวยจุนตันนะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะครับ มาจากจังหวัดเชียงรายนะครับ
ครับรูปต่อไปเลยครับ
กราบนมัสพระอาจารย์นะครับผมแล้วก็ธรรมสวัสดีนะครับ ญาติโยมทุกคนนะครับก็กระผมนะครับชื่อสามเณรฐิติรัตน์ บัวระภาครับมาจากจังหวัดเลยครับผม
ครับรูปต่อไปเลยครับ
ครับผมสามเณรธนากร เลานามสิงห์ครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ครับ มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผม รูปสุดท้าย
ครับผมสามเณรวิชิตบุญเรืองนะครับ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4ครับมาจากจังหวัดสุโขทัยครับ
ครับจากจังหวัดสุโขทัยเรียกว่าโอ้มาจากคนละทิศละทางเลยนะครับ <laughs> ไม่ซ้ำจังหวัดเลยแล้วจากพี่เอนเตอร์จากร้อยเอ็ดพี่เฮนจุนจากเชียงรายเหนือสุดเลยตั้งแต่จังหวัดสูงๆของประเทศไทยเลยแล้วก็มาจังหวัดเลยมากาฬสินธุ์แล้วก็มาที่สุโขทัยนะครับวันนี้พี่เณรทั้ง5รูปถือได้ว่ามีบทบาทสำคัญในการเข้ามาช่วยเหลืองาน คณะครูบาอาจารย์ในการดูแลน้องเตรียมสามเณรร่วม30ชีวิตด้วยกันพระอาจารย์อยากจะทราบถึงอุดมการณ์ ในการที่เราได้รับหน้าที่บทบาทตรงนี้ มาช่วยเหลือดูแลน้องๆซึ่งเอาจริงๆอ่ะน้องๆน่าจะพอสมควรแล้วดูแลชีวิตคนเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ยากพอสมควรถ้าไม่เจ๋งจริงไม่เสียสละจริงๆเนี่ยทำภาระงานตรงนี้เนี่ย ยากมากนะครับเพราะว่าเราต้องอยู่กับน้องๆตลอดแทบ24ชั่วโมงเลยมีปัญหาอะไรต่างๆเราก็ต้องช่วยจัดการช่วยดูแลแก้ไข อยากจะทราบถึงอุดมการณ์ในการที่เราได้มาทำงานในส่วนนี้เริ่มที่ เอาหัวหน้าก่อนแล้วกัน <laughs> หัวหน้าพี่เลี้ยงนะพี่เนนที่ตีรัตน์บัวรพาเป็นพี่โตสุดเป็นหัวหน้าพี่เลี้ยงด้วยนิมนต์ครับ
ก็อุดมการณ์ในการทำงานของผมนะครับก็คือ การได้พัฒนาน้องๆครับผมก็คือการได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องๆครับพระอาจารย์
ได้เห็นพัฒนาการได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของน้องๆนะครับ
ใช่ครับ
เราได้เห็นแล้วเรารู้สึกยังไงครับ
รู้สึกว่าตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นน้องปังคุงครับผมที่ผมเนี่ยเป็นคนไปรับแล้วก็มาเจอเป็นคนแรกเลยนะครับที่มาคนแรกเลยน้องปังคุง จากคนที่ไม่ค่อยคุยกับใครนะครับไม่ค่อยเข้าสังคมเห็นการพัฒนาของน้องเนี่ยเข้าสังคมมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของน้องๆหลายๆคนนะครับผมก็ได้เห็นหลายอย่างเลยครับตั้งแต่ได้มาทำงานในส่วนนี้ครับผม
เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเด็กๆพอเราได้มีส่วนร่วมในการชี้นำชี้แนะและเด็กมีน้องๆมีเรียกว่ามีวิวัฒนาการที่ดีขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เราก็รู้สึกดีใจ
ครับ
นะครับโอเคพี่เนนฐานต่อไปที่พี่เนนเหวยจุนตันแล้วกันนะครับ เรียงตามอาวุโสพันเตแล้วกัน
ก็อุดมการณ์ของผมก็คือการได้พัฒนา การมีวินัยของตัวของน้องเตรียมสามเณรนะครับ ก็ความรู้สึกก็คือจากวันแรกคือการที่น้องเตรียม ไม่ได้มีวินัย ในตนเองมากเท่าไหร่ แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ถือว่ามีการ พัฒนาในเรื่องวินัยมากขึ้นครับ
ได้มีพัฒนาการเรื่องวินัยมีระเบียบวินัยมากขึ้นนะครับรู้จักอะไรควรอะไรไม่ควรมากขึ้น <laughs> พี่เนนเหวยจุนตันก็รู้สึกยังไงเวลาเห็นน้อง เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองได้ สำเร็จในสิ่งที่ พยายามที่จะสอนในเรื่องของ
เหมือนกับเราได้ให้เรียกว่าให้ธรรมะกับเด็กไหม
วินัย ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างถ้าเป็นในหลักของพุทธศาสนาเรียกว่าการให้ธรรมะเนี่ยย่อมชนะการให้ทั้งปวงเวลาเราให้ คำแนะนำหรือให้ความรู้เด็กๆเนี่ยเราก็มีความสุขไปในตัวด้วยใช่ไหมจุน
ใช่ครับได้มีความสุข แล้วก็ปลื้มตัวเองครับแล้วก็ในตัวน้องๆด้วย
อ๋อ ครับก็คือมีแต่ได้กับได้น้องก็ได้เราก็ได้
ใช่
ได้ความชื่นอกชื่นใจส่งต่อไปที่พี่เนนต่อตระกูลพี่เอนเตอร์นะครับ
ครับพระอาจารย์ อุดมการณ์ของผมนะครับก็คือ การสร้างสังคมใหม่ให้คนรุ่นหลังครับอาจารย์ก็คือญาติโยมน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าสังคมข้างนอกเป็นยังไงวุ่นวายขนาดไหนก็เลยอยากปลูกฝังเด็กอยากหล่อหลอมเด็กให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับอาจารย์ ก็คือถ้าสมมติเราสอนเด็กเด็กพอสมมติเติบโตมาก็นำคำสอนของเรา ไปเขาเรียกว่าไปสอนให้แก่รุ่นหลังได้ครับอาจารย์ก็เป็นการสร้างสังคมให้เด็กใหม่ครับผม
เป็นการขยายผลความดีเนาะ
ครับพระอาจารย์
เมนเตอร์บอกว่าคือเราส่งต่อ ความดีให้กับรุ่นน้องรุ่นน้องก็จะส่งต่อไปให้กับรุ่นอื่นๆอีก
ครับผม ครับผม
อ๋อเป็นการเรียกว่าคือหว่านเม็ดกล้าเพื่อหวังผลในระยะยาว
ใช่ครับผม
อ๋อสุดยอดมากเลยนะครับเอาส่งต่อไปที่พี่เนน ไหนก่อนดีพี่เนนภูก็ได้พี่เนนภูก่อน
ครับอุดมการณ์ของผมนะครับก็คือ ผมจะ พัฒนาตัวเองก่อนนะครับ ค่อยไปพัฒนา น้องๆนะครับก็คือ ก่อนที่ผมจะไปสอนน้องๆผมก็จะดู ตัวเองก่อนว่าทำผิดพลาดแบบนี้หรือเปล่าผมก็จะ แก้ไขปัญหาแล้วก็ไม่ทำแบบนี้ครับเพื่อ สร้างความ น่าเชื่อถือให้กับน้องๆครับ
เรียกได้ว่าคือ เขาเรียกว่าการสอนตนเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากนะแต่คือถ้าเราสอน คนอื่นเนี่ยว่ายากแล้วสอนตัวเองเนี่ยยากกว่า เสร็จแล้วคนที่เรียกว่าสอนคนอื่นอย่างไรทำตัวเองให้ได้อย่างนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากพี่ภูยึดถือปณิธานนี้
ครับ
อ๋อสุดยอดมากเลยนะครับทำตัวเองให้เป็นอย่างเพราะคำสอนคือการกระทำที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนนี่เข้าหลักสูตรนี้เลย
ครับผม
นะครับก็อนุโมทนาเป็นภูด้วยเป็นทั้งเป็นผู้บอกกล่าวแล้วก็เป็นทั้งตัวอย่างให้กับน้องๆนะครับเป็นอุดมการณ์ที่ดีมากเลยส่งต่อมาที่คนต่อไปครับพี่เนนวิชยุทธบุญเรืองหรือพี่เนนฟุกนั่นเอง
ครับผมอุดมการณ์ของผมนะครับก็ เป็นการปรับตัวครับก็ ถ้าเกิดน้องๆรู้จักปรับตัวครับก็ไปที่ไหนก็จะสะดวกสบายครับแล้วก็จะเน้นเป็นเรื่องมารยาทด้วยครับ เพราะว่า ก็จะยกตัวอย่างนะครับก็จะเป็นการพนมมือเวลาคุยกับพระอาจารย์อย่างนี้ครับ ก็ได้รู้จากธรรมเนียมของที่นี่ครับเวลาพนมมือกับคุยกับอาจารย์ก็ จะดูน่าเอ็นดูมากขึ้นครับผม
นะครับก็เป็นการปลูกฝังให้อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับนี่ก็เป็นอุดมการณ์ของพี่เนรทั้ง5รูปที่ได้ยึดถือแล้วก็เป็นเหมือนกับแรงขับเคลื่อนนะเพราะว่าในระหว่างการทำงานอาจารย์เชื่อมั่นได้ว่าหลายคนก็คงอาจจะเจอ อุปสรรคบ้างบางทีเพราะว่าสามเณรที่อยู่ที่นี่ที่ญาติโยมกำลังรับชมอยู่ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแค่พี่เลี้ยงอย่างเดียวยังมีหน้าที่อีกหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนตนเองเรื่องของกิจวัตรกิจกรรมต่างๆเพราะว่าเราไม่ได้ดูแลแค่เรื่องของความเป็นอยู่เท่านั้นเรายังดูแลสอดส่องไปถึงพฤติกรรมต่างๆของน้องเตรียมสามเณรทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งที่หลุดไปบ้างเราก็ต้องเอามาทบทวนกันแล้วก็มาร่วมกันชี้แนะหาแนวทางเพื่อที่จะบอกเพื่อที่จะสอนแล้วเขาบอกว่าคนเนี่ยไม่เหมือนกันคนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันเอาให้ไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าแต่ละคนมีบทบาทมีสิ่งแวดล้อมมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันฉะนั้นแล้วจะใช้วิธีการสอนเหมือนกันกับทุกคนก็เป็นไปได้ยากที่จะประสบความสำเร็จฉะนั้นแล้วอยากจะสอบถามพี่เณรทุกรูปเลยว่า มีประสบการณ์ในการอบรมน้องๆหรือสั่งสอนน้องๆอย่างไรบ้างแล้วก็ได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไรลองเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังหน่อย เริ่มที่คนไหนดี ใครจะตอบก่อน <laughs> เอาพี่หัวหน้าก่อนเลยก็ได้
ครับผมพระอาจารย์ ก็ ประสบการณ์ในการทำงานนะครับก็คือ หลังจากที่ น้องๆเนี่ยได้เข้ามาที่นี่นะครับก็คือ เห็นอะไรหลายๆอย่างเลยครับคือจริงๆแหละว่า น้องๆในแต่ละคนเนี่ยมาในที่ที่ต่างกันสังคมต่างกันนะครับคือเราได้เห็นพฤติกรรมหลายๆอย่างในระหว่างช่วง3เดือนนะครับที่อบรมอยู่คือ ได้เห็นพฤติกรรมตั้งแต่ตื่นนอนเลยตั้งแต่แรกๆเลยว่านิสัยที่ ติดมาตั้งแต่บ้านครับคือเป็นมายังไงแล้ว เราควรจะแก้ไขยังไงดีนะครับคืออย่างเช่น ในวันที่มีปัญหาครับผมก็คือว่า ในวันนั้นก็คือน้องๆเนี่ยเหมือนจะขาดความสามัคคีนะครับผมคือยังไม่สามัคคีกันแล้วก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ผ่านเข้ามาแต่ว่า เราใช้โดยการที่ สอนน้องๆคือให้เขามีความรักกันมากขึ้นสามัคคีกันมากขึ้นคอยบอกให้เขาปรับความเข้าใจกันหันหน้าเข้าหากันนะครับผมถามถึงปัญหาแล้วก็ ให้น้องๆเนี่ยแก้ไขปัญหานะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ให้เด็กๆได้เรียนรู้ปัญหาที่แท้จริง
ครับผม
แล้วก็พูดคุยกันเพราะว่าเชื่อว่าปัญหาทุกปัญหามีทางออกนะเพียงแต่ว่า
ครับ มีทางออกได้เสมอ
บางคนบางทีบางสถานการณ์อาจจะมองข้ามไปนะด้วยความที่ใจร้อนโมโห
ใช่
หรือใดๆก็ตามแต่นะฉะนั้นแล้วนี่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เพียรทันใช้กับน้องๆให้น้องๆได้รู้จักต้นตอสาเหตุอาจจะเรียกได้ว่าเข้ากับหลักอริยสัจสี่ยังได้เลย
ใช่ครับผม ครับ
ถูกไหมได้ไหม
ได้อยู่ครับ
น่าจะได้เนาะเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ที่พี่เอนทันบอกก็เปรียบเสมือนทุกข์นะพอเราให้เด็กได้มาเรียนรู้ได้มาพูดคุยกันได้มาถามถึงปัญหาที่แท้จริงได้มาปรับความเข้าใจกันนั่นก็หมายถึงว่ามาเรียนรู้สมุทัย
ใช่ครับ
เนาะเพื่อไปสู่ขั้นของนิโรธแล้วก็เดินทางสายมรรคเดินทางตามสายกลางพบกันครึ่งทางอะไรที่ตนเองบกพร่องก็ต้องปรับนะบางอย่างที่เพื่อนอาจจะบกพร่องมันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ต้องยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคลให้ได้เนาะ
ใช่ครับผม
โอเคนะครับขอบคุณพี่เอนทันมากครับในการสะท้อนมุมมองของการปฏิบัติงานรูปต่อไปพี่เนนรูปไหนเอ่ย ใครก่อนดี
ครับผม
<laughs> เพียนเตอร์ก่อนนะเพียนเตอร์ก่อนนั่นเลยนิมนต์ครับ
ครับผม ครับประสบการณ์ทำงานใช่ไหมครับผมก็ จะปลูกฝังเด็กครับปลูกฝังเด็กในความสามัคคีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคืออยู่ด้วยกันต้องรักกันครับอาจารย์ ก็คือ นิยามของผมเนี่ยในแต่ละรุ่นจะดีไม่ดีขึ้นอยู่ที่ความสามัคคีครับอาจารย์ แล้วก็ถ้าสมมติเด็กเรารักกันมีความสามัคคีต่อกัน
อืม
เขาเรียกว่าเด็กรุ่นนั้นก็จะมีประสิทธิภาพครับผม
เรียกว่าคือความสามัคคีเนี่ยก็จะขับเคลื่อน
ครับผม
น้องๆให้ เรียกว่ามีพลังนะมีพลังทั้งในรูปแบบทีมแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะทำสิ่งใดๆก็ตามแต่นะถ้าเกิดขึ้นชื่อว่าความมีความสามัคคีกันแล้วเวลาคนใดคนหนึ่งประสบปัญหาขึ้นมา
ครับอาจารย์ ครับผม
ก็จะเป็นยังไงเมนเตอร์
ก็จะ เขาเรียกว่าขาดความสามัคคีครับอาจารย์ อืม
ถ้าสมมุติว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งมีปัญหาทำยังไงเอ่ย
ผมก็จะเรียก เพื่อนคนคนนั้นมาคุยกับผมทราบปัญหาให้กับผมก่อนแล้วก็นำปัญหานั้นมาคลี่คลายครับอาจารย์ ก็คือ
อืม
ประชุมบ้างอาจจะ มีเขาเรียกว่าอบรมสั่งสอนให้ธรรมะบ้างอย่างนี้ครับผม
เรียกว่าปรับความคิดปรับแนวคิดปรับพฤติกรรม นะก็เป็นการ จูนทุกคนให้เข้าด้วยกันเพื่อที่จะ
ครับอาจารย์
อยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะนะอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะเพราะว่า
ครับผม
ในรูปแบบของการเป็นอยู่ของพระภิกษุสามเณรนะก็ถือว่าเรียกว่าสุขาสังฆสสามัคคี
อืม
เรียกว่าเป็นความสามัคคีเนี่ยนำมาซึ่งความสุขเลยฉะนั้นเราต้องรักษา
ความสุขครับผม ครับผม
ข้อนี้ไว้ให้ดีนะ
ครับผม
ก็โอเคครับขอบคุณพี่เอนเตอร์มากสำหรับคำตอบในเรื่องของประสบการณ์ที่ผ่านมาต่อมาที่พี่เนนจุนบ้างนะครับพี่เนนจุนสะท้อนเรื่องราวประสบการณ์ให้ญาติโยมได้รับฟังหน่อยครับ
ก็ประสบการณ์ของผมนะครับ ก็จะมี เรื่องการที่เด็ก น้องเตรียมของเรานี่ไม่เข้าใจกัน สาเหตุก็คือมาจากต่างแดนกันนะครับ บางคนก็จะมาจากภาคเหนือภาคใต้อะไรบ้าง ก็จะมีการที่ทะเลาะกันขั้นรุนแรงนะครับ ก็ นั่นแหละครับก็ผมก็จะแก้ปัญหาโดยการที่ อาจจะมีลงโทษบ้างนะครับแต่ ที่ลงโทษไปก็เพราะว่า มันรุนแรง
อืม
จริงๆครับแล้วก็อาจจะมีการปรับคุย อาจจะให้คนที่ ทะเลาะกัน เขาเรียกว่าอะไร ทะเลาะกันก็ จะให้แบบ ปรับความเข้าใจกันอะไรแบบนี้ครับ
อืม เรียกได้ว่าในระยะแรกของการเข้ามาก็เป็นธรรมดาของเด็กวัยรุ่นเนาะ
ครับ
เด็กวัยรุ่นที่อาจจะมี เรียกว่ามีมุมมองมีแรงต่างที่แตกต่างกันไปแล้วก็อาจจะยังไม่เข้าใจกันมากเท่าที่ควรก็จะต้องมีรูปแบบวิธีการที่หลากหลาย
ครับ
ในการที่จะสอนในการที่จะเหมือนกับ ตีกรอบทำวินัยนะเหมือนกับแรกๆอาจจะเหมือนจับปูใส่กระด้ง <laughs> จับตรงนั้นหลุดไปตรงนี้จับตัวนี้หลุดไปตรงนั้นนะเหมือนกันนะเด็กๆที่เข้ามาแรกๆก็อาจจะมีความซุกซนบ้างแต่ว่าก็ต้องมาผ่าน ขั้นตอนวิธีการผ่านกระบวนการที่ฝึกอบรมจากพี่เลี้ยงจากครูบาอาจารย์เนาะที่พี่เณรจุนได้สะท้อนไป
ครับผม
นะครับโอเคส่งต่อมาที่พี่เณร ภูนะครับ พี่เณรภูได้เล่าประสบการณ์ให้ญาติโยมได้รับฟังครับนิมนต์ครับ
ครับประสบการณ์ของผมนะครับ ในตอนเช้าบางวันนะครับผมก็ได้เห็นเด็ก น้องเตรียมนะครับบางคนก็อาจจะไม่ค่อย มีจิตสาธารณะสักเท่าไหร่นะครับก็คือ เห็นเพื่อนทำวาระตัวเองอาจจะ ไปนั่ง ดื่มน้ำ คนเดียวอย่างนี้ครับผมก็
อืม
ตอนแรกก็ แค่บอกนะครับบอกว่าให้ไปทำวาระช่วยเพื่อนอย่างนี้แต่ ก็เหมือนจะไม่ได้ผลครับผมก็เลย ลองใช้วิธี ลองทำวาระช่วยเด็กบ้างนะครับก็คือไปล้าง ภาชนะช่วยนะครับ แล้วก็เก็บถ้วยเก็บจานช่วยครับ
อืม อืมแล้วดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นครับ
เรียกว่าพูดให้ฟังทำให้ดู
ครับ
อยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัสนะครบทุกกระบวนการเลยมีการสอนด้วยวิธีการ ทำให้ดูด้วย
ครับผม
ทำให้เป็นตัวอย่างด้วยแรกๆเดิมทีอาจจะด้วยความที่ ความเคยชินหรือเปล่าเด็กๆบางคนอาจจะยังไม่เคยทำงานนะบางคนอยู่บ้านอันนี้ต้องยอมรับเลยเด็กเยาวชนยุคนี้บางคน ยังไม่เคยทำงานที่บ้านเลยอยู่ที่บ้านอาจจะได้ คือมีสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันไปนะบางคนอาจจะมีหน้าที่ที่รับมอบหมายน้อยนะพอมาอยู่ที่นี่อาจจะต้องปรับตัวเพราะว่าเรามีทำกิจวัตรตอนเช้าก็ต้องมีกวาดลานวัดบ้างนะมีล้างภาชนะบ้างจัดภัตตาหารบ้างตรงนี้ก็บางคนอาจจะ เรียกว่ามีความ ย่อท้อ <laughs> หรือพูดง่ายอาจจะมีความขี้เกียจเล็กๆอยู่นะก็ต้องฝึกฝนเมื่อกี้เวนภูบอกว่ามีการรูปแบบหลายอย่างมีทำให้ดูด้วยนะ
ครับ
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมเมื่อกี้ที่ว่า
ดีขึ้นครับ
ก็ต้องอาศัยพี่เณรพี่เลี้ยงเนาะเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆด้วยนะครับอนุโมทนาพี่เณรภูส่งต่อมาที่น้องพี่เอ็นฟุกพี่เอ็นฟุกเมื่อกี้เราจะเรียกน้องฟุก ติดคุยกับเตรียมสามเณร พี่เณรฟุกครับเป็นยังไงบ้างประสบการณ์ที่ผ่านมาครับได้อยู่กับน้องๆ
ครับก็ได้เห็นน้องๆหลายๆคนครับก็รู้จักปรับตัวครับปรับตัวเข้าหากันครับก็ที่นี่ก็ใช้ระบบพี่ดูแลน้องครับก็พี่ๆก็จะ คุยกับน้องน้องก็จะฟังพี่ก็ จะ เคารพกันครับผม ก็เรื่องมารยาทครับ เรื่องมารยาทก็น้องๆทุกคนก็หลายๆคนก็รู้จักขนบธรรมเนียมของที่นี่ครับก็เป็นการเวลาคุยกับพระอาจารย์ก็พนมมือขึ้นครับก็ให้มันดูเอ็นดูครับผม
เรียกว่าเป็นการ ปลูกฝังน้องๆในมุมมองของการเป็นอยู่ของที่นี่ซึ่งจะเป็นระบบพี่ดูแลน้องนะ บางทีน้องก็ต้องช่วยเหลือพี่ดูแลพี่ด้วย <laughs> ก็คือ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันและกันไม่ว่าพี่ไม่ว่าน้องน้องให้ความเคารพพี่พี่ให้ความเมตตาต่อน้องในการชี้นำชี้แนะแนวทางนี่ก็เป็นรูปแบบเป็นวิธีการต่างๆโดยย่อนะที่ได้สะท้อนจากพี่เณรพี่เลี้ยงทั้ง5รูปนะครับอาจจะเนื้อหาอาจจะมี คร่าวๆประมาณนี้นะครับพี่เณรพี่เลี้ยงที่ได้ทำหน้าที่ในนามของพระอาจารย์เองแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจพวกเราทุกคนที่ได้มารับภาระตรงนี้ช่วยเหลือครูบาอาจารย์พระอาจารย์เนี่ยเป็นฝ่ายปกครองก็ถือว่าเบาแรงไปเยอะเลยนะ <laughs> ที่พี่เณรได้มาช่วยเหลือดูแลในการปกครองน้องๆโดยเฉพาะในช่วงแรกของการมาอยู่ซึ่งแน่นอนว่าอารมณ์ของคนห่างไกลจากบ้านเนี่ยอาจารย์เข้าใจเลยเพราะว่าอาจารย์ก็เคยเป็นสามเณรแล้วก็อาจารย์ก็เข้าใจว่าพวกเราก็คงเข้าใจเป็นอย่างดีอารมณ์ของคนห่างไกลจากบ้านในช่วงแรกๆมันจะรู้สึกยังไงคิดถึงทุกอย่างที่คิดถึงได้ที่บ้านนะคิดถึงจักรยานคันเก่าๆที่บ้านคิดถึงอาหารฝีมือแม่คิดถึงบรรยากาศทุกอย่างนะสุดท้ายจนบางทีอาจจะมีน้ำตาคลอบ้างเล็กน้อยนะไม่ทราบว่าตรงนี้มีใครเคยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะน้องเราก็คงจะเหมือนกันฉะนั้นแล้วในตรงนี้เราก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวแทนผู้ปกครองเป็นตัวแทนเป็นสื่อเชื่อมกลางระหว่างครูบาอาจารย์ด้วยในการดูแลน้องๆเป็นที่พึ่งพิงให้กับน้องๆก็ขออนุโมทนาขอบใจพวกเราทุกคนท้ายที่สุดมีใครอยากจะส่งท้ายอะไรให้ญาติโยมได้รับฟังหรือเปล่าเอ่ย พี่เห็นแต่ตระกูล นิมนต์ครับ
ครับผม ขอกราบพระอาจารย์นะครับผม ก็อยากจะให้ญาติโยมสบายใจก็คืออยาก ญาติโยมส่งลูกหลานท่านมาเรียนที่นี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวพวกกระผมจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพี่เนพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงชุดนี้จะดูแลน้องเตรียมสามเณรไปตลอดปีการศึกษาเลยนะครับหลังจากที่บวชแล้วก็ยังช่วยเหลืองานครูบาอาจารย์ต่อเนื่องไปจนจบปีการศึกษาว่าปีแรกถือว่าเป็นปีที่เราจะต้อง
ครับผม
เรียกว่าต้องเกื้อกูลกันให้มากหน่อยนะเพราะเผื่อมีตรงไหนที่ ยังเรียนรู้ไม่ถ่องแท้หรือมีอะไรไม่เข้าใจก็จะได้ชี้นำชี้แนะกันได้ใกล้ชิดนะครับมีรูปไหนจะเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมเอ่ย <laughs> เพียนฟุกดูตื่นเต้นนิดนึง <laughs> เพียนฟุกที่จริงพี่เอ็นทั้ง5รูปนี้ก็ช่วยงานได้เป็นอย่างดีเลยหลายๆรูปมีความสามารถเฉพาะด้านแล้วก็หลายๆอย่างที่ประสบความสำเร็จว่าจะเป็นหนังสืออีบุ๊กก็ดีหรือหนังสือพิมพ์เล่มตอนนี้ได้มีการเผยแพร่ไปแล้วนะครับญาติโยมหลายๆท่านก็คงจะได้ เปิดอ่านไปแล้วบางส่วนเพราะว่ามีการเผยแพร่ไปแล้วเป็นอีบุ๊กเป็นหนังสือสูจิบัตรประจำงานบรรพชาสามเณรประจำปี 2564 นะครับซึ่งในเนื้อหาหนังสือก็เกิดจากการรวบรวมข้อมูลของพี่เอ็นพี่เลี้ยงนะครับในการช่วยกันจัดทำนะบางวันต้องทำกันดึกๆดื่นๆเลย <laughs> เพราะว่ามีเวลาน้อยนะครับเพราะว่าช่วงเช้าก็ต้องมีเรียนด้วยก็ต้องเสียสละเวลาบางทีเสร็จตีหนึ่งตีสองก็มีพระอาจารย์ก็เห็นใจแล้วก็ใดๆก็ตามแต่ก็ขออนุโมทนาขอบคุณพวกเราทุกรูปนะครับก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขอ อนุโมทนาญาติโยมทุกท่านที่เข้ามามีส่วนร่วมในการรับชมตอนนี้มีผู้ปกครองหลายท่านเลยที่เข้ามาแสดงน้ำจิตน้ำใจขอบคุณพวกเราพี่เน้นพี่เลี้ยงนะครับที่ช่วยเป็นกำลังใจช่วยดูแลน้องๆนะครับในการเป็นอยู่ที่วัดไผ่ดำแห่งนี้นะครับในนามคณะครูบาอาจารย์เองก็ดีแล้วก็พี่เน้นพี่เลี้ยงก็ขออนุโมทนาขอบคุณญาติโยมด้วยที่คอยให้การ support นะแล้วก็ติดตามให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องญาติโยมที่รับชมในวันนี้นะครับก็ขอทิ้งท้ายด้วย หวังว่านะ <laughs> คงจะได้รับผลการตอบรับนะ ด้วยดีอีกต่อไปเรื่อยๆคาดว่าอาจจะมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้ญาติโยมได้รับชมรับฟังอีกเรื่อยๆในรูปแบบของการไลฟ์สดนะครับซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นก็คงจะต้องรอติดตามกันก็อนุโมทนาญาติโยมทุกท่านนะครับพี่เนยมีอะไรทิ้งท้ายไหม เนยฟุกมีไหม ไม่มีแล้ว <laughs> ก็ท้ายที่สุดนี้ก็คงจะขอล่ำลาญาติโยมเพียงเท่านี้นะครับก็ วันพรุ่งนี้จะเป็นพิธีบวชน้องนาคแล้วพรุ่งนี้เป็นพิธีปลงผมแล้วก็มีพิธีอำลาสู่ร่มผ้ากาสาวพัสวันนี้มีการทดสอบระบบไปแล้วเบื้องต้นสำหรับญาติโยมผู้ปกครองน้องนาคท่านใดที่ยัง ไม่เข้าใจในระบบที่ชัดเจนก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับผ่าน YouTube ที่ท่านอาจารย์จงรักได้ส่งเข้าไปให้ผู้ปกครองได้รับฟังแนวทางนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะมีพิธีอำลาสู่ร่มผ้ากาสาวพัดมีพิธีขอขมาออนไลน์ด้วยตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไปนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวสารให้กับญาติโยมได้รับทราบแล้วก็วันนี้ขอเจริญพรแล้วก็ธรรมสวัสดีทุกท่านธรรมราตรีสวัสดิ์ในค่ำคืนนี้นะครับเจริญพร